สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจริยาคงนวลค่ะ
ดิฉันนางสาวปัทมวดีเจริญฤทธิ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวโรซินิงเบราเฮงค่ะ
ดิฉันนางสาววลัยพรอยู่ทองค่ะ
ดิฉันนางสาวสติธรเศรษฐสุขค่ะ
ดิฉันนางสาวอัศนีเจอุเซนค่ะ
พวกเรานักศึกษาโปรแกรมวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ ห้า ค่ะ
กลุ่มที่สี่ค่ะ
วันนี้พวกเราจะนำเสนอบทเพลงอยากเขียนกระดานทำนองเพลงอยากร้องดัง ๆ ของปามี่นะคะ
กระดาน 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 กระดาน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 กระดาน กระดาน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  วันนี้จะสอนอะไร ค่อยๆบรรจงลงไปคำนี้คำไหนต้องทำให้ดีทุกครั้งกระดานต้องสะอาดตา ไม่ว่าจะเขียนอะไรครูก็ต้องเขียนชัดเจน ผู้เรียนนั่งอยู่มากมาย มีกันทั้งหญิงและชายตัวซ้ายตัวขวาหันหน้าให้กระดานทั้งนั้น นักเรียนต้องมีส่วนร่วม ในการที่ใช้กระดานนักเรียนภูมิใจ โว้ อยากจะเขียนกระดานทำอย่างไรให้นักเรียนเข้าใจ อยากจะเขียนกระดานนำเสนอข้อคิดไหม ทันที อยากจะเขียนกระดานเขียนข้อความที่มีหัวข้อสำคัญ ครูจะเขียนจะเขียนให้เข้าใจ ไม่ต้องพูดอะไร ที่เธอตั้งใจกันอยากบอกว่าครูนั้นดีใจและชอบให้มองกับพื้นครูต้องยืนตัวไม่เอียง เวลาครูเขียนต้องเขียนให้ตรงบรรทัดไม่เขียนขึ้นขึ้นลงลงอักษรไม่เล็กไม่ใหญ่เขียนอย่างมีระเบียบโอ้ กระดาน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 ดาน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 กระดานกระดานกระดานดานดาน